ข้ามเวลามาหาเธอ บทที่ 20 เฟลตเชอร์ เทรวิส ตบไหล่รอบ ทำได้ดีมาก เยี่ยมเป็นบ้าเลย ผมยังไม่รู้ว่าคุณทำมันได้ยังไง แต่ เขาชะงักกับสายตาขุ่นเขียวของร็อบ แล้วร็อบก็รู้สึกถึงสายตาของเทรวิสมองตามเขา มิแรนดายืนท่ามกลางคนอื่นๆ และถูกเออร์วิน ซอนดอส กอด แล้วก็เจ้าหน้าที่ในคณะอีกหลายคน เทรวิสยิ้มอย่างไม่สบายใจและสั่นหัว ก้าวเข้าไปใกล้ร็อบ และบอกเบาๆว่า เอาละไม่มีใครกำลังทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมตรงนี้หรอกนาอย่าทำหน้าบูดแบบนั้นสิ ไปกอดเธอเอง ถ้าคุณอยากทำ มันไม่มีความหมายอะไรเลย มันไม่สำคัญสำหรับผม รอบโกหก ผมเพียงดีใจที่เธอเอาชนะความไม่ชอบสัมผัสทางกายภาพของเพศชายของเธอเท่านั้น ทรวิสดูเหมือนจะไม่ตกใจกับคำพูดของรอบเลยแม้แต่นิดเดียว มันเป็นความตื่นเต้นยินดีเท่านั้นเอง แมกนัสสันอย่าคิดมากไปกว่าที่มีจริงๆเลย มิแรนดาไม่ใช่ผู้หญิงประเภทนั้น น้ำเสียงของเขาไม่นุ่มนวลเป็นมิตรอีกแล้ว บางทีเธออาจไม่ใช่ แต่คนเราเปลี่ยนแปลงได้ นั่นหมายความว่ายังไง เพียงแต่มิแรนดาดูเหมือนสนุกกับการเป็นจุดสนใจของพวกผู้ชาย ทรวิสใช้ไหล่กระแทกร็อบหลบออกจากปากประตู ตรงที่พวกเขากำลังยืนและออกไปทางดาดฟ้า คุณมันระยำ เขากล่าวด้วยเสียงเรียบนิ่ง ขืนพูดแบบนั้นอีกครั้งแล้ว ผมจะอัดร่างใหญ่เบ้อเริ่มของคุณลงไปนอน คุณแน่ใจเหรอว่าจะมีความสามารถพอ คุณอยากลองดูไหมล่ะ รอบเฝ้ามองชายคนนั้นเป็นเวลานานด้วยความรู้สึกอยากหักคอเขา เพียงเพื่อสอนบทเรียนให้ แต่ก็ไม่อาจทำได้ รอบชอบทรวิส แม้เขาจะตามืดมัวมองไม่เห็นสิ่งใดๆเกี่ยวกับมิเรนดา ดังที่เป็นอยู่นี้ ผมไม่อยากทำ เชื่อคำพูดของผมเถอะ ทรวิส อย่าได้พยายามพาเธอขึ้นเตียง ผมจะไม่ยอมปล่อยให้คุณทำแน่ พาเธอขึ้นเตียง อะไรกัน คิ้วสีเข้มของชายคนนั้นเลิกขึ้นอย่างตระหนกแกมประหลาดใจ พาเธอขึ้นเตียงเหรอ คุณไปเอาคำพูดแบบนี้มาจากไหน นี่ ผมบอกคุณแล้วไง ผมไม่มีความรู้สึกด้านโรแมนติกต่อมิแรนดาเลย ผมไม่มีความสนใจกับการพาเธอไปที่เตียงแม้แต่น้อย คุณไม่หรือ รอบสั่นหัวขณะที่ความสับสนเริ่มปั่นป่วนในสมองของเขา ทำไมถึงไม่ล่ะ จากสิ่งที่รอบมองเห็นผู้ชายทุกคนบนเรือเมอร์แม็กกำลังรอเวลาอยากร่วมรักกับร่างที่เริ่มตื่นตัวสดๆร้อนๆของมิเรนดา มันเป็นคำถามประเภทไหนกันนี่ ผมคิดว่าเป็นคำถามที่มีเหตุผล มองเธอสิ วิธีที่เธอชายตามองจากหางตา วิธีที่เธอเคลื่อนไหว เธอสวยงามมาก บ้าชิบ ทรวิสหัวเราะกึกกึกอย่างพออกพอใจคุณหลงรักเธอเจ้าทุ่มตัวโตคุณหลงรักเธอทำไมคุณไม่พูดชัดๆล่ะ รอบเบือนสายตาไปอย่างเคร่งเครียดคุณไม่รู้อะไร ผมรู้จักมิแรนดาแล้วก็เชื่อผมเถอะเธอไม่สนใจในตัวพอลพอตเตอร์หรือเออร์วินซอนเดอร์สหรือพวกอื่นๆเลยแม้แต่น้อยนิดใครก็ตามที่มีลูกตาบนหัวควรสามารถมองเห็นว่าเธอชังน้ำหน้าเจฟมอร์ซิสุดใจขาดดิ้นผมบอกคุณแล้วไงเธอกับผมเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้นไม่เคยมีวี่แววของความโรแมนติกระหว่างเราเลยบอกคุณตามจริงนะผมไม่เคยคิดถึงมิแรนดาแบบนั้นสักครั้งผมมองเธอในฐานะนักวิทยาศาสตร์เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งถ้าเธอไม่มีความสนใจในตัวคนเหล่านั้นงั้นทำไมเธอจึงกอดรัดผู้ชายพวกนั้นแบบนั้นด้วย รอบมองดูกลุ่มคนที่ยังแสดงความยินดีกันตรงมุมอย่างขรึมๆดูสิตอนนี้พอโอบแขนรอบเออร์วินเห็นไหมว่าเออร์วินกอดเขาแน่นแค่ไหน ใบหน้าของรอบเริ่มกระจ่างแจ่มใสขึ้น เหมือนพวกคนที่เฉลิมฉลองชัยชนะหลังจากมีชัยในสงคราม ใช่เลยพวกเขาตื่นเต้นดีใจการค้นพบคราวนี้เป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มากโดยเฉพาะหลังจากความผิดหวังในการสูญเสียคนน้ำแข็งไปรอบรู้สึกซื่อบื้อถนัดใจทำไมทุกคนจึงเข้าใจชัดเจนกับคำอธิบายธรรมดาง่ายๆเช่นนี้นอกจากเขาผู้หญิงคนนี้กำลังทำให้เขาสูญเสียความคิดอ่านต่างๆโดยไม่ต้องสงสัยหล่อนเลือกนาทีนั้นเพื่อมาร่วมวงกับพวกเขาและรอยยิ้มบนใบหน้าของหล่อนเริ่มจางหายไปช้าๆขณะที่หล่อนก้าวตรงมาหล่อนแตะไหล่ของรอบอย่างแผ่วเบาจนเจ็บปวดเกิดอะไรขึ้นกับเขาพลังของนักรบเขาไปอยู่เสียที่ไหนตอนนี้เพียงภาพผู้หญิงในวงแขนของชายคนอื่นก่อความเจ็บแสบทรมานให้แก่เขามากขนาดนี้ได้อย่างไรรอบสะบัดไหล่จากการสัมผัสของหล่อนอย่างชิงชังตัวเอง ดวงตาหล่อนมืดมัวขณะมองหน้าเขาอย่างค้นหาทิ้งเราไว้ตามลำพังได้ไหมเฟร็ด หล่อนพูดโดยไม่เมินหน้าไทรวิทพึมพำบางอย่างเกี่ยวกับคนงี่เง่าแล้วเขาก็จากไป รอบมันอะไรกันดวงตาของหล่อนช่างซื่อบริสุทธิ์เหลือเกินไทรวิสพูดถูกหรือเปล่าแล้วถ้าเขาคิดผิดล่ะความรู้สึกของรอบที่มีต่อมิแรนดางอกรากลงลึกกว่าที่เขาตระหนักการหักหลังของหล่อนจะทำให้เขาเจ็บปวดรวดร้าวยิ่งนักมากเสียกว่าการกระทำของเอเรนาเสียอีกมากกว่ายิ่งนักจนเปรียบเทียบกันไม่ได้เขาจำเป็นต้องทำตัวห่างเหินเพื่อโน้มน้าวใจตัวเองว่าเขาอาจอยู่ได้โดยปราศจากหล่อนเพราะเขารู้โดยไม่ต้องข้องใจเลยว่าเขาจะต้องทำเช่นนั้นหล่อนไม่ได้เคยบอกเขาหรอกหรือว่าไม่มีเนื้อที่ในชีวิตของหล่อนสำหรับผู้ชายคนใด พูดกับฉันสิ หล่อนกล่าวเบาๆมีบางอย่างซึ่งฉันทำไปงั้นหรือเขาตัดสินใจทันทีจุดมุ่งหมายสำหรับตอนนี้คือการซ่อนความอ่อนแอและน่าสมเพชของเขาจากหล่อน แน่สิหากหล่อนเป็นเพียงแค่สตรีธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นยังอาจแบ่งปันสิ่งที่พวกเขามีร่วมกันแล้วเดินตบเท้าจากไปโดยไม่เดือดเนื้อร้อนใจดังนั้นเขาภัยพิบัติแห่งภาคเหนือก็สามารถทำสิ่งเดียวกันได้ฉะนั้น มันเป็นเพราะสถานที่นี้ใช่ไหมความทรงจำมันต้องทำให้คุณลำบากใจมากทีเดียวหล่อนโอบแขนรอบเอวเขาและซบหัวกับแผงอกของเขาเขาสั่งท่อนแขนของตนให้อยู่นิ่งข้างตัวมันไม่ยอมเชื่อฟังเลยกลับโอบกอดหล่อนราวกับถูกสั่งโดยพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาก้มหัวและทันใดลมทะเลเย็นช่ำนำกลิ่นหอมจากเส้นผมของหล่อนมาสู่จมูกเขาถูกแล้วเขาครุ่นคิดอย่างเครียดขรึมเขารู้สึกราวกับเขาเป็นนักโทษในนรกจริงๆด้วย ท้องฟ้าเป็นสีเทาแต่ไม่มืดสนิทในช่วงเวลาสั้นๆของเดือนกรกฎาคมดวงตะวันที่นี่ไม่เคยจมลงใต้ขอบฟ้าจนสุด เฟรชเชอร์กำลังช่วยมิเรนดาลดเรือยนต์ลำเล็กจากปั้นจัน ที่มันห้อยอยู่ลงไปยังท้องน้ำสงบเย็น มิเรนดาการไปขึ้นฝั่งเป็นความผิดทีเดียวนะเออร์วิน ซอนเดอร์สสั่นหัวและทำมือทำไม้เราทั้งหมดตกลงกันว่าการเก็บเรื่องนี้เป็นความลับจนกว่าเราเก็บมันไว้อย่างปลอดภัยคือสิ่งดีที่สุด ฉันมองไม่เห็นความจำเป็นเรื่องความลับเลยในเมื่อเราพบมันแล้วมิเรนดาโต้แย้งน้ำเสียงของหล่อนอดทนและมีเหตุผลมากเท่าที่หล่อนทำได้ นี่จะเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งเออร์วินเคยเข้ามายุ่งเกี่ยวเป็นส่วนตัวและหล่อนพอเข้าใจในความกังวลของเขา การไม่ได้มีส่วนเข้าร่วมงานด้วยตนเองในการขุดค้นเสาะหาระยะหลังๆถูกกล่าวถึงมากกว่าครั้งหนึ่งต่อหน้าหล่อนหล่อนนึกภาพว่าเขากำลังห่วงใยเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของงาน ยิ่งมีคนรู้เรื่องนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคนกล้าหาญชาญชัยพอพยายามแย่งชิงมันจากเราน้อยลงเท่านั้น นั่นคือความคิดเห็นของคุณผมเชื่อในด้านตรงกันข้ามบุคคลนี้สร้างอาชญากรรมแล้ว2 ครั้งในการเสาะหาสถานที่นี้เขาจะไม่ลังเลเพียงเพราะความคิดเห็นของสาธารณชนหรอกมิรันดาได้โปรดเถอะ เสียงเขากระด้างจนเกือบเป็นสิ้นหวัง ผมเห็นด้วยกับเออร์วิน เจฟมอร์ซิพูดบ้าง ครายโอไลฟ์จะต้องเดือดดาลหากมีคนตัดสินลองทำอะไรบางอย่างผมว่าเราควรเก็บมันไว้เป็นความลับจนกว่าการปฏิบัติงานติดตามค้นหาสมบัติจะเสร็จสิ้นแล้วและมีคนมาเพิ่มเติมเพื่อรักษาความปลอดภัย มิรันดาถอนใจอย่างฉุนเฉียว หล่อนเหลือบเห็นการสบตาระหว่างรอบกับเฟลเชอร์และหล่อนสงสัยว่ามันเรื่องอะไรกัน ก็ได้เออร์วินฉันจะไม่พูดกับใครสักคำเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่นั่นไม่ใช่สาเหตุซึ่งฉันจะไปขึ้นฝั่งอยู่ดีฉันเพียงต้องการแสดงให้รอบเห็นถ้ำตรงที่เราพบ ชายในน้ำแข็ง มันก็เท่านั้น หล่อนเห็นเฟลเชอร์ทำหน้านิ่วและวิธีที่เขาตวัดสายตามองไปที่รอบทันทีเขาจับการหลุดปากของหล่อนได้หรือเปล่าหรอกไม่มีทางใครจะมัวเสียเวลาตริตรองกับความคิดอันแปลกประหลาดเช่นนี้ ซอนเดอร์สยังสั่นหัวอย่างดื้อดึง มีแต่คนตั้งแคมป์รอบบริเวณนั้นมากเกินไป จะมีคำถามมากมายและคุณเป็นนักโกหกไม่เอาไหนที่สุดที่ผมรู้จัก มากับเราสิถ้าคุณไม่ไว้ใจฉัน หล่อนรู้ว่าคำพูดของตนเองห้วนสักหน่อยสิ่งที่หล่อนต้องการคือให้รอบมีเวลาอยู่ห่างจากเรือและจากดวงตาทั้งหมดบนเรือบ้างเขาต้องการเวลาเพื่อรับมือกับความทรงจำซึ่งต้องกำลังรุกรานอยู่แม้แต่เวลานี้หล่อนอยากรู้ให้แน่ชัดว่าอะไรกำลังรบกวนจิตใจเขาเขาดูเหมือนเกร็งเครียดขึงมากพอๆกับอากาศสงบนิ่งน่าอึดอัดของฤดูร้อนก่อนพายุฟ้าคะนองซอนเดอร์สมองหล่อนเป็นเวลานานเห็นชัดว่าพยายามตัดสินใจ ผมเดาว่าผมไม่มีทางเลือกเขาพึมพำในที่สุด พวกเขาตรงไปขึ้นฝั่งในเรือลำน้อยรอบมิแรนดาเจฟและซอนเดอร์สมิแรนดาได้ยินเฟลเชอร์บอกกับรอบว่าเขาตั้งใจจะอยู่บนเรือเมอร์เมสเพื่อจับตาดูสิ่งต่างๆมิแรนดาสงสัยเรื่องความลับที่คนทั้งสองดูเหมือนมีร่วมกันแต่ปัดความคิดนั้นขณะเรือเข้าใกล้ฝั่งเจฟควบคุมหางเสือและเลี้ยวไปทางใต้นิดๆเพื่อนำพวกเขาเข้าไปขึ้นฝั่งใกล้จุดค้นหาที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เขาต้องตัดผ่านท้องน้ำอย่างแช่มช้าเพื่อเลี่ยงก้อนน้ำแข็งสีขาวอมฟ้านับจำนวนไม่ถ้วนซึ่งลอยประปรายทั่วพื้นน้ำมิรันดาไม่รู้ว่าทำไมเจฟต้องยืนกรานจะติดตามมาด้วยเขาดูเหมือนจะไม่พอใจนักหนากับการปล่อยให้คนใดๆในพวกเขาออกจากสายตาบางทีเขาอาจกังวลเกี่ยวกับขโมยเหมือนเออร์วินแต่มิแรนดาสงสัยว่าเขามีแรงผลักดันนอกเหนือจากนั้นหล่อนผิดหวังเป็นอย่างยิ่งที่คนทั้งสองตามมาด้วยหล่อนอยากให้มีเพียงหล่อนกับรอบเท่านั้นมีเรื่องหลายประการซึ่งหล่อนต้องการพูดกับเขาหล่อนไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรแต่หล่อนรู้ว่าพวกเขาต้องพูดคุยกันความสัมพันธ์ของเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วตอนนี้อย่างน้อยก็ในส่วนของหล่อนสิ่งที่พวกเขามีร่วมกันเมื่อคืนนี้เป็นมากกว่าเพียงเรื่องเซ็กเท่านั้นยกเว้นเขาไม่ได้มองเห็นมันแบบนั้นบางทีนั่นเป็นสาเหตุที่เขาดูเหมือนทำตัวห่างเหินเหลือเกินวันนี้บางทีเขาอาจไม่อยากให้หล่อนคิดลึกในเรื่องนี้มากกว่าแค่การมีความสัมพันธ์ชั่วคืนเดียวเมื่อถึงฝั่งรอบดึงเรือขึ้นจากน้ำโดยไม่ต้องมีคนช่วยแล้วก็คล้องเชือกรอบก้อนหินซึ่งยื่นออกมาไม่มีต้นไม้เพื่อผูกเชือกไว้กับมันพวกเขาอยู่ทางเหนือเกินไป ไม่มีพืชพันธุ์ไม้หลายอย่างนักสามารถเติบโตที่นี่ มีเพียงเนินหินระเกะระกะอันเกิดจากธารน้ำแข็งทางด้านซ้ายและทุ่งทุนราแบนราบทางด้านขวายาวสุดลูกหูลูกตาซอนเดอร์สเหลือบตามองไปทางเนินเขาซึ่งเต็มไปด้วยก้อนหินกับเต็นท์ทรงโดมเรียงรายใกล้เคียงด้วยท่าทางกระวนกระวายจะขอเตือนคุณอีกครั้งมิเรนดาอย่าได้พูดสักคำเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของเราอย่ากังวลให้เสียเวลาเลยหล่อนตวัดเสียงรอบกับฉันจะตรงไปที่ถ้ำคุณสองคนอาจทำอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการหล่อนกระชากย่ามจากข้างตัวขึ้นสะพายเหนือไหล่หล่อนเดินเท้าไปเรื่อยๆผ่านบรรดาเต็นท์และตรงขึ้นเนินสูงชันไปยังปากถ้ำหล่อนรู้ว่ารอบตามมาแต่หล่อนไม่มีอารมณ์จะเดินเป็นเพื่อนท่ามกลางความเงียบกับเขาตอนนี้หล่อนไม่แน่ใจกับความรู้สึกสับสนจากท่าทางไม่เป็นมิตรของเขาต่อหล่อนและออกจะเสียใจเพราะมันการกระทำของเออร์วินรบกวนหล่อนยิ่งขึ้นจนกระทั่งบัดนี้มิเรนดารู้สึกอยากก่นด่าใครสักคน กระนั้นอารมณ์ฉุนเฉียวทั้งหมดของหล่อนก็จางหายไปเมื่อหล่อนยืนตรงช่องว่างบนน้ำแข็งพวกพนักงานที่เหลืออยู่ทำให้มันกว้างขึ้นดังนั้นการก้าวเข้าไปข้างในจึงง่ายกว่าครั้งก่อนถึงอย่างนั้นหัวใจของหล่อนก็เต้นถี่เร็วเช่นเดียวกับลมหายใจฝ่ามือหล่อนแม้อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์ร่วม30องศาก็เริ่มเปียกชื้นข้างในถุงมือกันหนาวอย่างดีของหล่อน นักโบราณคดีผู้มีโรคกลัวที่แคบก็ประดุจนักบินผู้มีปัญหากับอาร์คโรโฟเบียหรือการกลัวความสูงในความเห็นของมิเรนดาหล่อนกัดฟันกรอดดึงถุงย่ามจากด้านหลัง หล่อนก้มลงเปิดแผ่นปิดและดึงสิ่งของที่พวกเขาต้องการออกมาหมวกแข็งเพื่อป้องกันหัวหากมีสิ่งของตกใส่ซึ่งมีไฟฉายติดอยู่2ใบเชือกยาวม้วนหนึ่งและตัวขอเกี่ยวคาราไบเนอร์ลิงก์เพื่อเกี่ยวเข้ากับอันที่อยู่ตรงเข็มขัดซึ่งทั้งสองใส่ตรงเอวและไฟฉายสำรองอีกดวงหนึ่งหล่อนสวมหมวกและรัดสายคาดตรงคางแล้วสอดไฟฉายลึกเข้าไปในกระเป๋าชุดกางเกงกันเปื้อนและสะพายเชือกซึ่งติดตัวของคาราไบเนอร์เหนือไหล่กว่าหล่อนจะทำเสร็จรอบก็ยืนข้างหลังพร้อมกับหรี่ตามองทางเข้าถ้ำมันอะไรหรือคุณรู้จักสถานที่นี้หรือไงเขายักไหล่ผมไม่แน่ใจน้ำแข็ง ธารน้ำแข็งเคลื่อนที่เข้ามาหลังจากเรือล่มรอบมันอาจไม่ดูเหมือนตอนนี้เมื่อครั้งสุดท้ายที่คุณเห็นหล่อนส่งหมวกแข็งให้เขาแล้วเขาก็ทำหน้าบึ้งใส่มันซะหล่อนบอกเสียงหนักแน่นหรือไม่งั้นเราก็จะไม่เข้าไปข้างในแล้วก็รัดสายคาดที่คางด้วยเพราะมิฉะนั้นหมวกก็ไร้ประโยชน์ รอบพยักหน้าและทำตามมิแรนดาเอื้อมมือไปเปิดไฟฉายบนหมวกของเขาแล้วก็ทำแบบเดียวกันกับหมวกของหล่อนหล่อนสูดลมหายใจลึกๆข้ามขอบน้ำแข็งและกระโดดเบาๆไปยังพื้นด้านล่างหล่อนก้าวหลบทันทีที่รอบล่วงลงมายืนข้างหล่อนพอดีเขายืดตัวและหมุนช้าๆแสงไฟของหมวกเขาเคลื่อนที่ไปทั่วหินย้อยซึ่งปกคลุมเพดานแล้วชะงักตรงแท่งลักษณะคล้ายแก้วงอกไปทั่วราวกับพืชผัก หินงอกและหินย้อยมิแรนดากล่าวเบาๆความขุ่นเคืองที่มีต่อเขาหดหายไปเมื่อความตื่นเต้นอันคุ้นเคยการค้นพบเริ่มแล่นผ่านร่างหล่อน มันก่อตัวด้วยหยดน้ำดูนี่สิ หล่อนหันไฟฉายไปที่กองหินงอกซึ่งดูเหมือนแก้วสีขุ่นงอกขึ้นจากกำแพงเอียงๆข้างหนึ่งชนิดท้าทายกฎแห่งความดึงดูด รอบยังเงียบและพยักหน้าขณะหล่อนพูดแต่ไม่ออกความเห็นหล่อนนำเขาผ่านช่องทางและเตือนตัวเองว่าหล่อนเคยมาที่นั่นก่อนหน้านี้และไม่ได้เดือดร้อนกับความตระหนกแม้แต่ครั้งเดียวมันไม่ใช่ช่องเล็กๆแคบๆขนาดต้องคลานแต่เป็นโค้งกว้างซึ่งมีที่ว่างสำหรับหายใจถมเถไปหล่อนจะไม่มีปัญหา <coughs> หลังจากเข้าไปในห้องขนาดมหึมามิแรนดาชะงักและชี้ไปที่โต๊ะหินแบนราบ นั่นคือจุดที่เราพบคุณ เมื่อรอบกวาดตามองไปรอบๆห้องเขาก็เบิกตากว้างราวกับจำมันได้ นี่หรือคือสถานที่ที่พวกเขาพาผมมานอนเขาฟังเหมือนไม่อยากเชื่อใช่ตรงนี้บนก้อนหินแบนก้อนนั้นหล่อนอดไม่ได้ที่จะรำลึกถึงปฏิกิริยาแปลกๆของตนเองเมื่อมองเห็นเขาเป็นครั้งแรก ฉันยืนตรงจุดนี้เพียงแต่หันหน้าไปอีกทางหล่อนบอกเขามันไม่น่าเชื่อเลยมิแรนดาตัวสั่นและขนลุกซู่อย่างที่เคยรู้สึกก่อนหน้านี้ ฉันมีความรู้สึกพิลึกพิลึกขึ้นมาอย่างกระทันหันราวกับมีคนกำลังยืนข้างหลังฉันแล้วฉันก็หันไปเห็นคุณนอนอยู่ตรงนั้น เสียงหล่อนแผ่วเบาขณะที่ความทรงจำไหลหลั่งกลับมา มิแรนดาคุณแน่ใจหรือว่ามันเป็นถ้ำนี้ ฉันเข่าอ่อนยวบทรุดลงตอนเห็นคุณ หล่อนสูดลมหายใจลึกๆแล้วถอนใจ ราวกับมันกลายเป็นวุ้นแล้วฉันก็คิดตอนนั้นเลยว่าฉันมีความรู้สึกเศร้าสลดที่สุดเพราะคุณไม่มีชีวิต รอบยืนนิ่งขึงสายตาของเขารีและกวาดไปทั่วด้านในของถ้ำ พวกเขารู้ได้ยังไงฉันคิดว่ามันเป็นชะตาลิขิตให้ฉันพบคุณที่นี่ฉันรู้ว่ามันฟังไม่เข้ากับวิชาวิทยาศาสตร์หรือมีเหตุผลแต่ฉันเชื่อด้วยใจจริงฉันคิดว่างานทั้งหมดของพ่อฉันเพียงเพื่อนำทางฉันมาที่นี่มาหาคุณ แม้เขาจะไม่รู้ถึงข้อนั้นในที่สุดรอบก็ละสายตาจากห้องรอบตัวพวกเขาและสบตากับหล่อนเขายกมือข้างหนึ่งขึ้นหาใบหน้าหล่อน มิแรนดาคุณตั้งใจจะพูดว่า